สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนในคลิปนี้ผมพามาดูกับ ไม้ยูคาที่ ทั้งยาวทั้งงามนะครับแล้วก็ได้อายุแล้ว นะครับคือไม้ยูคาพันธุ์เคเกตครับนี่พันธุ์เคเกต นะครับ ความยาวครับ ความยาวก็จะอยู่ในราวหกท่อนนะครับห้าหกท่อนขึ้นไปเลยครับนู่นห้าหกท่อนขึ้นไปเลยนะครับ เขายาวมากครับเขายาวมากเลยทั้งยาวทั้งใหญ่ว่างั้นเถอะ นะครับแล้วก็ปลูกทีน้ำครับปลูกทีน้ำนี่ก็คือประมาณจัก เมตรห้าสิบครับนี่เมตรห้าสิบเลยหลุมเขาครับ แต่ว่า ในร่องห่างของแถวก็คืออาจจะประมาณจักสามเมตรครับรถไถเขาไถได้นะครับ ไม้เขาเลยงามแบบนี้ครับรถไถเขาไถได้แล้วก็เขาใส่ปุ๋ยดูแลดีนำ นะครับนี่ ผมนับ เป็นแถว แล้วก็นับเป็นไร่ครับไม้เนื้อที่แปลงนี่สิบหกไร่ครับ ผมนับเป็นแถวไร่มาเฉลี่ยดูกันเนาะนะครับก็บอกรายละเอียดได้แค่ว่าเออคือผมไล่เป็นแถวไปแล้ว นะครับ ไม้มันมีอยู่ แถวยาวแถวยาวจะมีอยู่สามสิบกว่าแถวครับ แต่แถวสั้นนี่ก็จะมีอยู่ ประมาณจัก สิบห้าแถวครับแถวสั้นนี่ นะครับ นะครับแต่ละแถวครับแต่ละแถวผม ผมไล่ดูเป็นแถวนะครับ สิบตันขึ้นนะครับนี่ สิบตันขึ้นก็แล้วกันครับนี่สิบตันขึ้นเลย นะครับ แล้วก็มาไล่ใส่กระไล่หนึ่งนี่นะครับ ไม้แปลงนี่นะครับทบทวนดูแล้วนะครับทั้งไล่นับทั้งแถวนับทั้งหลุมเขาดูแล้วนี่ นะครับแล้วก็มาไล่เป็นไล่ดู นะครับก็มาลงตัวใกล้เคียงกันครับ ใกล้เคียงกันเลยก็คือ ตีภาพรวมครับตีภาพรวมไม้แปลงนี่ที่อยู่ ในราวจัก สี่ร้อยเจ็ดสิบตันครับ ดูความใหญ่ความยาวความงามเขาครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบตันเลยครับนี่ไม้แปลงนี่สามารถที่เดินทางไปถึงนู่นเลยครับนี่ นะครับเพราะว่าเขาใหญ่เขางามครับทั้งใหญ่ทั้งงามทั้ง ไม้ไม่เสียหลุมน้ำครับไม้ไม่เสียหลุมน้ำครับนี่ดูผมถ่ายให้ดูครับให้ดูแบบไกลๆเลย ไม้ปลูกทีครับไม้ปลูกทีแล้วก็ ไม้ไม่เสียหลุมน้ำครับไม้ไม่เสียหลุมน้ำ นะครับไม้เขาไม่มีการเสียหลุมเลยครับ แล้วก็งามสม่ำเสมอครับ แล้วก็ไม้ครบสามปีครับไม้ครบสามปีนำครับ ก็เลยงามกักงามแน่แบบนี้ครับนี่ นะครับ จะได้ประมาณจักสี่ร้อยเจ็ดสิบครับเจ้าของเขาว่าสี่แสนกว่าครับ แต่ว่าไม่รู้กว่าเท่าไรครับต้องไปถามกับเจ้าของเขาดูว่า คำว่าสี่แสนกว่าเนี่ยไม่ใช่แสนสี่แสนกว่าไปเท่าไร แต่ไม้แปลงนี้สามารถซื้อได้ถึง สี่แสนสองครับสี่แสนสองนี่ซื้อได้เลยครับนี่ ตามที่ผมคำนวณดูครับ ไม้สี่ร้อยเจ็ดสิบตัน ซื้อได้ สี่แสนสองครับ บืนไปได้ถึงขนาดนั้นเลยนะครับ เพราะว่าเองบวกลบคูณหารดูแล้วครับ ไม้ราคาพันสอง นะครับ ถ้าไปส่งบริษัทใหญ่อีกบริษัทหนึ่งก็จะได้ราคาขึ้นไปอีก อาจจะถึงประมาณพันสองห้าสิบโดยซ้ำไปครับนี่ นะครับ ถ้าส่งบริษัทโรงทรัพย์ใหญ่เหมือนกันเถอะ แต่ส่งโรงทรัพย์ไกลๆแถวนี้ก็จะได้พันสองครับนี่ ได้พันสองนะครับ อืม ได้พันสองครับ ได้พันสองนี่เองมาตีหักค่าคนงานออก ระยะที่เองกีให้คนงานตัด แล้วก็ไม้งามขนาดนี้ครับ คนงานก็จะตัดอยู่ที่สามร้อยบาทครับ ตันละสามร้อยบาทนะครับ เพราะว่าไม้งามมากนะครับ คนงานสามารถวิ่งได้สอง เที่ยวสามเที่ยวเลยครับ เพราะว่าจากนี้ไปโรงงานก็ไม่ไกล จากนี้ไปโรงงานก็ประมาณจัก สองกิโลครับ สองกิโลกว่าๆครับ ตัดตันละสามร้อยค่ารถค่าคนงานพร้อมนี่ นะครับ ก็พอตัดครับ เพราะว่า ต้องทำเที่ยวให้ได้เลยครับ เพราะว่าไม้งามครับ ตัดแป๊บเดียวก็เต็มรถครับนี่ไม้งามตัดแป๊บเดียวก็เต็มรถ นะครับ คนเองซื้อนะครับ เองซื้อเองลงทุนก็จะได้ จะได้เหลือตันละเก้าร้อยครับ เหลือตันละเก้าร้อยบาทเลยครับนี่ไม้งามขนาดนี้ครับ เหลือตันละเก้าร้อยก็ลองไปคูณดูครับ ลองไปคูณดูว่า ประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบนี่ เองกี่เหลือเท่าไรครับอ่ะทำการบ้านให้ไปคูณดูครับ แต่ผมคิดว่า คูณดูแล้วมันมีกำไรเลยแหละครับ มีกำไรเลยแหละครับ แน่นอนเลยนะครับ เอา คลิปนี้ผมขอจบไปแค่นี้ครับ มาติดตามคลิปหน้า นะครับ ต้องไปถามเจ้าของเขาดูก่อนครับว่าสี่แสนกว่านี่สี่แสนกว่าเท่าไหร่ นะครับ ไม้เต็มสามปีครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ